เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Nissan ซันนี่ครับซันนี่ซาลูน สวยสภาพดีครับเอาไปขี่ใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย กับราคามอไซค์ครับ 29,000 บาทนะครับ 29,000 บาท ไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝน กลางค่ำกลางคืนปลอดภัยหายห่วง เครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นภาษี 67 นะครับ ภายในสวยภายนอกก็ตามสภาพนะครับ สีอาจจะมีริ้วรอยบ้างโดยรวมแล้วก็ตามรูปนะครับยังสวยไม่น่าเกลียด เล่มเอกสารชุดโอนครบ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย พิกัดดูรถอยู่อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของทุกท่านเอง ภายในยังสวยเบาะผ้าฟูๆครับ ไม่ยุบไม่แฟบ แม็กเดิมๆยางดอกหนาๆใช้ได้ยาว เล่มชุดโอนครบ กับราคา 29,000 บาทครับ ภาษี 67 นะครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ